ครับพี่น้อง วันนี้มา งาน งานศพครับพี่น้องงานศพจากพี่น้องกันเนาะเขื่อนมาบกาดครับ เลยถือโอกาสเห็นวิวสวยๆครับพี่น้อง มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดูเนาะ นี่คือเขื่อนมาบกาดครับผมครับ คนเฒ่าแกอายุหลายแล้วครับ แกรวมควรเนาะ เขาครับ ถือโอกาสมาถ่ายทำ ช่องชาติชายพาลุยครับผมครับ ชาติชายพาลุยวันนี้หยุดวิ่งดินหนึ่งวันครับพี่น้องแมคโครเสียเตะเราไปทำชั่วโมงครับ ผมก็เลยถือโอกาสมาช่วย งานศพ ครับวันนี้ ผ่านเขื่อนครับเขื่อนมาบกาด คอนบุรีครับพี่น้องจังหวัดนครศรีมา เขื่อนมาบกาดครับอันนี้ เลยถือโอกาส มา ผ่านมากันเลย มาถ่าย รีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ของผมนะครับที่ติดตามช่องของผมนะครับ ช่องชาติชายพาลุยครับ วิวสวยๆครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ ช่องชาติชายพาลุยครับผม เขื่อนมาบกาดครับพี่น้อง ครับผม โอเคครับผมแค่นี้ก่อนครับเนาะเดี๋ยวถ่ายช็อตต่อไปครับ ครับผมเผื่อ มีไปทางหน้าเผื่อมีวิวสวยๆก็จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับผม ครับกระชังปลาพี่น้อง ถึงแล้วถ่ายดูอีกรอบนึงครับ โอ้ก็เลี้ยงปลาพี่น้องเลย กระชังปลานะครับ ปลากระชังนะพี่น้องโอ้ในกลางก็มีครับ อะไรเห็นไหมครับ โอ้วิว พาพี่น้องมาดูวิวครับผม เผื่อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด สนใจอยากมาเที่ยวนะครับ เขื่อนมาบกาดนะครับ อำเภอคอนบุรีครับ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครศรีมาครับ วันนี้ผมช่องชาติชายพาลุยเนาะ ก็ ว่างงานครับวันนี้ไม่ได้วิ่งดินครับแมคโครเราไปทำชั่วโมงครับรื้อต้นปาล์มครับ ผมก็เลยมาช่วยงานศพ นะครับ ญาติพี่น้องทั้งเมียเราเนาะ ญาติพี่น้องทั้งเขาเรียกอะไรครับ พ่อเฒ่าของลุงครับพี่ชายเมียผมครับแฟนผม แกเสียเนาะ ก็เลยมาช่วยงานแก เดินผ่านมาทางมาบกาด ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายวิวสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องดูครับผม โอเคครับเราเจอกันช็อตต่อไปครับผม บ้านหนองโบดครับพี่น้อง นะก็เรียกบ้านหนองโบด ภูเขาครับ วิว วิวจากภูเขาเรา วิวสวยๆครับ แล้วถ่ายดูเขื่อนนี้รอบครับพี่น้อง เขื่อนครับ โอ้กระชังปลาพี่น้อง ชังปลาอยู่ด้านในครับ เขื่อนมาบกาด วิวครับ พี่น้องโอเคนะครับเดินทางครับนี่ถ่ายในรถเก๋งนี่ครับ ดูวิวสวยๆครับ วิวภูเขาเลย โน่นครับพี่น้อง วิว เขื่อน เขาเขา ภูเขาครับพี่น้องวิวสวยๆครับ โอ้ย อันตรายครับพี่น้องแบบนี้นะอย่าไปหาทำนะพี่น้อง ครับแต่ว่า ทางไม่รถไม่ค่อยเยอะครับพี่น้องจับมือเดียวก็ถ่ายมือหนึ่งครับ อันตรายครับแต่ว่าเห็นวิวสวยเนาะก็เลยถือโอกาส ถ่ายสักหน่อยนะพี่น้องครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เราได้ดูได้ชมกันครับ แต่ไม่แนะนำไม่แนะนำให้ครับ ก็ถ่ายมือหนึ่งไม่แนะนำนะครับ ถ้าถนนสี่เลนรถเยอะๆอะไรในที่ชุมชนไม่ไม่แนะนำนะครับ แต่นี่ผมถ่ายนี่คือว่า ทางลงเขื่อนครับพี่น้อง ไม่ค่อยมีรถเยอะครับ เลยถือโอกาส ครับด้วยความเร็วแค่สามสิบครับ ครับด้วยความเร็วที่สามสิบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายดูช็อตต่อไปครับ